สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนลง mod พื้นฐานแบบละเอียดนะครับ ก็นี่นะครับผมจะทิ้งไดนี้ไปนะสำหรับคนที่ทำตามคลิปที่แล้วแล้วมันไม่ได้นะ ก็คืออาจจะลืมลง game config กับ DLC list นะ <coughs> ก็วิธีลงนะครับ ก็ให้เราคุมมันเนี้ย แล้วก็เปิดไฟล์เกมขึ้นมา แล้วเราก็ลากทั้งหมดเนี่ย Ctrl A แล้วก็ลากลงเลย พอลากลงปุ๊บมันจะขึ้นให้แทนที่เราก็กดแทนที่ไปเนาะ แล้วเราก็ต้องไป downgrade ด้วยนะครับ ของ Epic ก็เป็น Epic นะ อันนี้ Steam ก็ Steam ก็ลากไฟล์ GTA ลงเนี่ย แล้วก็กดแทนที่ไป แล้วก็เข้าไปที่ mod update แล้วก็เข้าไปที่อัปเดตเนี่ย ลากสองอันเนี้ยลง พอ downgrade เสร็จใช่ปะแล้วก็ให้เราเปิด OpenIV ขึ้นมา ถ้าใช้ Steam เอ้ย ถ้าใช้ Epic อย่าไปลงของ Steam นะ ให้ไปที่ mod update update DLPF common data แล้วก็ให้เราอยู่ไหนวะ ให้เราลบ game config กับ DLC list ออกนะ แล้วก็ให้เราลากสองตัวนี้เข้าไป game config กับ DLC list อะผมจะแปะไว้ใต้คลิปนะ แล้วก็มาเช็คโค้ดว่ามันลงไปยัง อันนี้ก็ลงไปแล้ว ดูว่ามันมีโค้ด add-on ขึ้นมาไหมอะ Remake กับ QV ก็ต้องไปลงเอานะ มันไม่ได้ลงไปให้นะ พอลง mod พื้นฐานเสร็จ แล้วก็ลง remake remake อะถ้าไม่มี mod folder ใช่ปะไอพวกเนี้ย remake อะมันจะสร้างโฟลเดอร์พวกเนี้ยเข้ามา เนี่ย ลง remake เสร็จ ต้องลง remake ก่อนนะ แล้วค่อย downgrade แล้วก็นั่นแหละ ประมาณนี้ แล้วก็เข้าเกมเลย ถ้าไม่ได้ก็พิมพ์ไว้เดี๋ยวผมหาวิธีมาแก้ให้ แต่มันน่าจะได้แหละถ้าทำตามผมอะ QV กับ Remake ต้องลงนะ game config กับ DLC list อะย้ำเลยต้องลง ไม่งั้นมันจะเข้าเกมไม่ได้ แล้วก็อย่าลืม downgrade ด้วย นั่นแหละ ประมาณนี้แหละ ก็โอเค